สวัสดีค่ะทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่การพยากรณ์ของ ปีนักษัตรปีเถาะค่ะและนี่คือดวงประจำเดือนกุมภาพันธ์ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกค่ะ อืม มาเริ่มที่การงานนะคะในเดือนนี้ค่อนข้างดีเลยค่ะมีเกณฑ์การเลื่อน เลื่อนเงินเดือนเลื่อนขั้นเลื่อนฐานะการทำงานจาก พนักงานชั่วคราวก็บรรจุเป็นพนักงานจริงๆนะคะสอบอะไรไม่รู้ก็ได้แล้วนะคะ สมัครงานอะไรไว้คุณเป็นหนึ่งดาบนะหมายว่าคุณได้ชัวร์แล้วนะคะในเดือนนี้นะ ไม่ธรรมดาถามว่าพอใจไหมไม่พอใจ <laughs> ไม่พอใจเลยนะ อืมอยากจะได้อะไรไม่รู้อะอยากจะได้งานโน้นอะแต่มาได้งานนี้นะคะประมาณนี้นะสรุปการงานเดือนนี้ขาขึ้น นะคะ มัน แต่คุณ คุณต้องเป็นมืออาชีพด้วยนะคุณต้องเก่งสันทัดกับมันถ้ายังเพิ่งเริ่มเนี่ยคงจะไม่ นะแต่ว่าเราควรที่จะเรียนรู้เพื่อเพื่อที่จะสันทัดมัน ทำมันให้เป็นทำมันให้เก่งให้เร็ว นะคะ อืมตามธรรมดาเด็กน้อยเพิ่งเริ่มงานใหม่อยู่ๆจะมาเก่งเลยคงเป็นไปไม่ได้มันก็ต้องมีอะไรที่ขัดขัดใจกันบ้างไม่ไหวบ้างท้อบ้างแต่มันดี ทำดีกว่าค่ะนะคะแนะนำเดือนนี้นะคะ ขาขึ้นค่ะ <laughs> แต่ใครนะใครที่ทำงานอยู่แล้วนะจะมีโปรเจกต์งานใหม่เข้านะคะมี โอ ที เพิ่มนะคะอืม ไม่รู้ละมันขึ้นอะ ขาขึ้นของคุณจริงๆอะ รายวันขึ้นเงินเดือนขึ้นนะคะ ประมาณนี้ค่ะ เป็นจังหวะขาขึ้นของชีวิตคุณนะคะอ่ะต่อไปเรื่องการเงินค่ะเดือนนี้โอ้โหไพ่การเงินตัวใหญ่ขึ้นมาเลยก็ เดือนนี้รับทรัพย์เต็มกระเป๋าค่ะแบงค์พันนะคะไม่ใช่เหรียญสิบเหรียญห้าอ่า แต่อาจารย์ขอย้ำอีกหน่อยหนึ่ง แบ่งเก็บเป็นเงินทุนสำรองชีวิตเอาไว้ใช้ในยามที่เราทุกข์ยาก เราไม่มีเราจะเอาออกมาใช้ถ้าเรามีอยู่เราจะไม่เอามันมาใช้ นะคะให้ปฏิญาณกับตัวเองให้สัญญากับตัวเองเอาไว้ นะคะ แล้วสักวันหนึ่งคุณจะ ขอบคุณอาจารย์ว่าเออขอบคุณนะคะอาจารย์ที่บอกให้เก็บเงินเตือนสติตลอดเลย อืมเดือนนี้การการเงินผ่านนะคะได้เยอะค่ะ อืม มันถ้าหากมันเจ็ดเหรียญมันจะหมื่นห้า แปดเหรียญก็สามหมื่นขึ้นอันนี้มันสิบเหรียญราชินีเหรียญแล้วมันก็เยอะอะนะตามสภาพงานที่ทำนะคะแต่เดือนนี้ได้เยอะกว่าปกติอืมได้เยอะกว่าที่คุณเคยได้ก็แล้วกันนะอืมต่อไปเรื่องสุขภาพค่ะเดือนนี้โอ้สุขภาพไม่ดีอาจจะเป็นที่ตัวคุณอาจจะเป็นที่แฟนคุณก็ได้นะคะโอ้อืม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 โรคกระเพาะอาหารก็ใช่นะคะจุกเสียดนั่นเฟ้อหอบหืดค่ะอีกอย่างหนึ่งอีกโรคหนึ่งคือข้อกระดูกที่ซี่โครงค่ะช่วงอกมันอักเสบอ่าอันนี้อาจารย์เป็นอยู่ค่ะไม่ได้เป็นโรคหัวใจนะคะแต่ให้ไปตรวจนะคะอืมอืมอ่ะยังไงก็ผ่านเพราะยังไงคุณก็ดูแลตัวเองได้เพราะว่ายุคนี้สมัยนี้การสาธารณสุขการแพทย์นั้นค่อนข้างที่จะดีเยี่ยมค่ะสุขภาพก็ผ่านไปละ <laughs> ต่อไปค่ะเอ่อเรื่องความรักค่ะอืมความจริงคนโสดเดือนนี้จะต้องโสดต่อไปก่อนนะคะอืมนะไม่เหมาะสำหรับการมีแฟนเพราะว่ายังไงเดี๋ยวคนก็หวนกลับไปหาแฟนเก่าถ้าหากคนที่เคยมีแฟนนะแต่โสดโสดไม่เคยมีแฟนเลยตอนนี้เบรกก่อนดูแลตัวเองไปก่อนแต่งตัวด้วยเสื้อผ้าสีสันสดใสอย่าใส่เสื้อผ้าสีทึบมันจะทำให้คนดูอึมครึมนะดูเหมือนคนที่เข้าหายากนะแต่คนโสดที่เคยผ่านการมีรักมาแล้วแล้วก็อกหักเลิกลากันไปอย่าเพิ่งมีแฟนนะคะเพราะมีโอกาสที่จะคืนดีกันอยู่คืนดีกันได้นะคะนี่นะ <laughs> คุณเป็นหนึ่งดาบไงนะไหมนะคะเรียงกันเลยเรียงกันเลยเรียงกันเลยนะคะ <laughs> อ่ะประมาณนี้นะคะสำหรับคนโสดนะอืมส่วนท่านที่มีคู่แล้วในเดือนนี้ข้อที่หนึ่งอย่างที่บอกไปคือสุขภาพแย่ทั้งสองคนหรืออาจจะฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเป็นก็ต้องดูแลกันไปค่ะนะคะพากันไปหาหมอหาหมอรักษาช่วยเหลือเกื้อกูลกันนะคะอย่างที่สองคือทะเลาะกันถ้าหากว่าแฟนคุณนั้นเอะอะโมโทโลโวยวายปล่อยไปค่ะคุณอย่าตะโกนตะคอกด้วยคำหยาบแทรกเข้าไปแล้วกันทีนี้ล่ะเป็นเรื่องเลยสามดาบนี่ไม่ใช่เรื่องน้อยๆมันอาจจะถึงขั้นลงไม้ลงมือได้นะคะสามดาบเนี่ยเพราะฉะนั้นแล้วให้คุณเงียบ ให้คุณเงียบแล้วก็ ปล่อยให้อีกฝ่ายมันมันโวยวายอะไรของมันไปเต็มที่แล้วกัน เราต้องอยู่เฉยๆ เป็นไปได้อยู่ให้ห่าง นะคะอย่าให้มีเรื่องถึงขั้นต้องลงไม้ลงมือกัน ที่สำคัญคุณอย่าเริ่มก็แล้วกัน พอเริ่มแล้วมันก็ต้องเริ่มอีก นะคะ แต่โชคดีว่าในในหน้าไพ่นี้ค่อนข้างเป็นไพ่ที่ดีขึ้นมาเยอะแต่ประกบเนี่ยมันเป็นตัวนี้ เป็นคนใจร้อน วู่วาม ประกบกับสามดาบ นะคะ แต่โชคดีหน่อยตัวนี้ขึ้นมา เขายังเชื่อหน่อยโอกาสที่จะหวนกลับมาคืนดีกันได้มีค่อนข้าง สูง นะคะอาจารย์ถือขอให้เป็นขอให้ถือว่าเป็นเรื่องที่ เล่นกับฟันทั่วไปก็แล้วกัน นะคะในเดือนนี้นะเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วไพ่ขึ้นมาแล้วเป็นไพ่ที่ดี หมดเลยยกเว้น นี่ นี่ นี่มันอยู่ใกล้กันนะไม่ดี มันขึ้นมาแบบนี้ไม่ดี มันใจร้อนมันอารมณ์วู่วามอะค่ะ นะคะ อ่ะ ประมาณนี้นะคะคนมีคู่ สรุปตามหน้าไพ่นี้นะคะโอเคทุกสิ่งทุกอย่างมันคงจะไม่มีอะไรที่มัน ถูกใจเราไปซะทุกอย่าง มันก็ต้องมีเรื่องที่ไม่ถูกใจเราบ้าง ไม่ชอบบ้างเอ่อเกลียดบ้างอิจฉาริษยาบ้าง ตามธรรมดามนุษย์ผู้หนึ่ง แต่สิ่งที่เราควรจะทำก็คือทำยังไงก็ได้ให้แรงอิจฉาริษยาแรงโกรธแรงอาฆาตของเรานั้น ลดน้อยถอยลงเบาบางลงนี่คือสิ่งที่เราควรพึงกระทำ นะคะเดือนนี้คุณมาดีมากเลยค่ะไพ่ดีๆขึ้นมาเพียบเลยทั้งเงินทั้งงานคุณเนี่ยขาขึ้น ขาขึ้น นะ บางท่านมีเกณฑ์เริ่มงานใหม่ เนี่ยค่ะเพราะเพราะเป็นหนึ่งดาบค่ะได้ชัวร์นะได้ชัวร์แต่ได้ในสิ่งที่ตัวเองไม่ต้องการอ่ะแต่ก็ต้องทำ แต่ก็ต้องทำเพราะมันจะทำให้คุณรุ่งเรือง มันจะทำให้คุณเจริญขึ้น นะคะและจะทำให้คุณกลายเป็นคนที่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นมืออาชีพเป็นคนที่ชำนาญงานใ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 นงานนี้นะที่คุณที่คุณไม่ค่อยชอบนะ ทำไมถึงตีเป็นงานนี่ คุณเป็นงานอยู่ คุณเป็นธาตุไฟนะคะเดือนนี้ เป็นเป็นเป็นเดือนนี้นะ <laughs> เพราะนี่คือดวงประจำเดือนนะคะอืมอาจารย์ว่าจะดูดวงรายปีให้ก็เลยลืมไปเลยยังไม่ดูเลยเนี่ยอันนี้ก็ ดูสิ อัดคลิปเดือนกุมภาก่อน โอ้ยตายหาละ ไม่เป็นไรคงรอกันได้นะคะอืม อ่ะ หมดแล้วค่ะหมดแล้วอ่ะตามหน้าไพ่นี้ก็หมดแล้วค่ะก็ขอทุกท่านนะคะประสบความสำเร็จในทุกเรื่องทุกด้านทั้งการงานการเงินและความรักสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ